สวัสดีค่ะ ถมดินก่อนเด้อค่ะ ผสมดินสักก่อนแม่พรสิเปลี่ยนกระถางอีก เห็นมันน้อยแล้วสิใส่กระถางใหญ่จ้า เปลี่ยน นี่เด้อจ้า แม่พรก็เอาดินมาจากท้องหน้านี่แหละจ้า แกบแน่ขี้งัวน้ำ นี่เด้อจ้า ใส่แกบกับขี้งัว ดินทรายจ้า ทรายเฮาก่อสร้างเด้อจ้า ดินกับดินทงหน้านี่ล่ะค่ะ ผสมดินสักก่อนผสมทราย2-3อย่าง ดินแน่ทรายแน่ วันนี้ซับกาบมะพร้าวเด้อจ้า ห้องก้นกระถางจ้า ซับกาบมะพร้าวอย่าเฝ้าใส่ปุ๋ยเด้อจ้า มันสิเปื่อยหากมันน่ะเหงามันน่ะมันติดแล้วเราจะเอาปุ๋ยมาโรยจ้ะ ใครมี ปุ๋ยหยังก็เอามาโรยได้บัดนี้ นี่มันเป็นกระถางน้อยเด้อค่ะนี่ จักบอนพี่สังผู้ใดรู้แล้วบอกแม่พรในเด้อจ้า สิเปลี่ยนค่ะ นี่ดินี่ดิอันเดียวกันบ่หรือคนละอัน แม่พรก็เลยบ่ยังบ่รู้จ้ะ ให้หูจักบอกแม่พรในเด้อจ้า บอนสีบ่จักบอนหยังจ้ะ ก่อนอื่นเขาใส่กาบบักพร้าวที่เขาสับเด้อจ้ะ บ่ได้ใส่หลายดอกจ้า มาเบิ่งนะ ดินที่เขาผสมไว้เด้อจ้ะ ทรายก็ดิน ดินหยังก็ได้ตามไร่นาเฮานี่ละ ผสมใส่กันแล้วค่ะ อันนี้เฮาก็มา เอาลงเด้อค่ะ นี่เลยจ้ะ คนละอย่างบ่หรืออันเดียวกันเนาะ นี่เด้อจ้ะ แม่นหยังเนาะหงเหินหรือแม่นหยังเนาะบ่ฮู้เด้อจ้า แม่พรเห็นละลักสวยลักงามละมาปลูกไว้ อันเดียวกันหรือคนละอันเนาะแม่พรก็บ่รู้ เห็นเด้อจ้ามาเบิ่งมาส้มน้ำกัน เปลี่ยนกระถางก่อนเด้อค่ะ นี่จ้ะ แต่หากเพิ่นกระโปงออกมาหลายเลยจ้ะ มีหากแล้วบ่นี่เด้จ้ะ หากมันก็เด้จ้ะเห็นเด้อจ้า มาเบิ่งกับแม่พรเด้อหากบ่ทันได้ออกหลายปานใดจ้ะ แต่มันกระถางน้อยค่ะ เปลี่ยนลองใส่กระถางใหญ่เด้อจ้า เด้อจ้ะ ให้มันแตกกออย่าลืมเด้อค่ะเปลี่ยนใส่กระถางนี่แหละ ให้เพิ่นแตกกอใหญ่จ้ะ เปลี่ยนจากกระถางน้อยเด้อค่ะใส่กระถางใหญ่ อันนี้เราก็เอาดินที่เราผสมไว้นี่แหละจ้ะ ใส่ เด้อจ้ะ ผสมกับเกบเด้อดินทงไฮทงหน้าไผมีดินหยังกับผสมได้จ้ะกับเกบกับขี้งัวเด้อค่ะ ผสมใส่กันนี่ล่ะ บัดแล้วเฮาจังมันติดแล้วเนาะหากมันเดินแล้วเฮาจังเอาปุ๋ยมาโรยจ้ะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยนำเด้อจ้า ยัดไปทางข้างเด้อค่ะบ่ให้มันแตกเพราะว่าเปลี่ยนกระถางซื่อๆค่ะ เด้อจ้ะ ผสมใส่กันไว้นี่ล่ะ งามบ่ค่ะ ถ้ามันใหญ่มันก็สิงามอยู่จ้า มาเบิ่งมาส้มน้ำกันเด้อค่ะ เปลี่ยนกระถางจ้า นี่แต่ตัวนี้คนละอัน แต่อันนี้ก็ขอตัดทิ้งก่อนเด้อค่ะใบมันนี่ อันนี้ตัดทิ้งซะก่อนเด้อจ้า ให้เพิ่นเกิดใบใหม่ ถ้ามันตายจังซี่ตัดทิ้งโลดจ้ะ ให้มันขึ้นใบใหม่จ้ะ เด้อจ้า เอาไว้ในห่มเด้อค่ะ มาเอาไว้ในห่มเด้อจ้า นี่ก็สิได้เอาถิ่มเด้อมันเน่ามันตายหมดเลย เอาไว้ในร่มเด้อจ้านี่ล่ะไอ้ก้อนสิเอาไว้ในห่มนี่นะคะ มาเบิ่งน้ำกันเด้อค่ะนี่แหละจ้า นี่จ้ะ ไว้ในร่มค่ะ นี่จ้ะ แม่พรก็สิไว้ร่มมะม่วงนี่แหละต้นมะม่วงนี่แหละจ้ะ แล้วรดน้ำเด้อค่ะ จ้าตั้งไว้ในห่มเด้อค่ะ และรดน้ำเด้อค่ะ นี่คือเปลี่ยนกระถางเด้อค่ะ บ่ได้แยก นี่จ้ะ มาส้มน้ำกันอย่าลืมเด้อค่ะอย่าฝ่าเอาออกแดดเด้อจ้าแล้วก็อย่าพังใส่ปุ๋ย อย่าเพิ่งใส่เด้อปุ๋ยนะ มันสิเปื่อยค่ะ แม่หยังก่อเพิ่นเรียกว่าพี่สังก่ออันนี้นะ แบ็กเมจิกบ่แบ็กเมจิบ่ ต้นสีแหล่ๆนี่จ้ะ งามบ่ค่ะ นี่ แม่พรปลูกไว้เบิดสุอย่างเด้อจ้า อันนี้ก็ผู้ด่างว่าแม่หยังกำลังสวยงามเด้อจ้ะ งามจ้ะ อันนี้ก็แม่หยังกวนอูบ่หรือแม่หยังเนาะบ่รู้จ้ะ ใครรู้บอกแม่พรในเด้อค่ะ งามบ่ค่ะ อย่าลืมเด้อไผส้มแล้วก็อย่าลืมติดตามแม่พรเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมเด้อค่ะ กดติดตามแม่พรจ้าขอบคุณค่ะ